HOT ISSUE รู้นี่ยังมาแน่หนังชีวประวัติ Elon Musk HOT ISSUE รู้นี่ยัง ช่วงหลังๆนะครับมีการหยิบเอาเรื่องราวของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าเพิ่งจะเสียชีวิตไม่นานเนี่ยมาสร้างเป็นภาพยนตร์ครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คนคนนั้นเกี่ยวข้องอยู่เต็มไปหมดครับโดยเฉพาะในแวดวงธุรกิจไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กในหนังเรื่อง The Social Network หรือ Steve Jobs ก็ทำออกมาถึง 2 เรื่องครับทั้งเรื่อง Jobs และ Steve Jobs แค่ปีนี้ปีเดียวนะครับ มีทั้ง Dumb Money ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นของ GameStop หรือ BlackBerry ที่ว่าด้วยเรื่องราว Rise and Fall ของโทรศัพท์มือถือสุดฮิตเมื่อประมาณ 10 กว่าปีก่อนครับ โดยล่าสุดนะครับ มีโปรเจกต์ใกล้เคียงกับไอที่ว่ามาเนี่ย เกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับ และมันจะเล่าเรื่องราวของใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ Elon Musk นักธุรกิจนักลงทุนคนดังแห่งยุคนั่นเองครับ Elon Musk ถือเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ และเจ้าตัวเป็นเหมือนกับโทนี่สตาร์กในโลกแห่งความเป็นจริงครับ หรือบางคนก็เปรียบเทียบว่าแกเป็นเหมือนกับโทมัสเอดิสันแห่งยุคปัจจุบัน เป็นผู้ริเริ่มทั้ง PayPal เป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์เทสลาเป็นเจ้าของบริษัทส่งจรวด SpaceX และล่าสุดที่กระฉ่อนโลกก็คือการเข้าซื้อหุ้น Twitter แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น X เรียกว่ายื้อกันมานานครับว่าจะซื้อไม่ซื้อจนสุดท้ายก็มีการซื้อไปจริงๆครับเรียกว่าถ้าทำเป็นหนังแบบที่สร้างจากเรื่องจริง ยุคนี้สามารถหยิบช่วงเวลาไหนก็ได้ครับที่เกี่ยวข้องกับ Elon Musk มาทำเป็นภาพยนตร์ โดยโปรเจกต์หนัง Elon Musk นะครับสร้างโดยบริษัทผลิตภาพยนตร์แห่งยุคอย่าง A24 ครับ โดยผู้กำกับจะเป็น Darren Aronofsky เจ้าของผลงาน The Wrestler Black Swan Noah The Whale ที่ถนัดกับการทำหนังที่เจาะลึกเรื่องราวจิตวิทยาของตัวละครครับ ซึ่งถ้าทำหนังเกี่ยวกับ Elon Musk ออกมาจริงๆแล้วก็คงจะต้องเน้นในการเจาะลึกจิตใจ แนวคิดอะไรต่างๆ ได้แบบสุดๆ แน่นอนครับ ซึ่งตัวหนังจะอ้างอิงมาจากหนังสือชีวประวัติ Elon Musk ของวอลเตอร์ไอแซคสันนะครับ คนเดียวกันกับที่เขียนหนังสือชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์นั่นแหละครับ แล้วก็เคยถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์มาแล้ว เพราะงานเขียนหนังสือชีวประวัติที่วอลเตอร์ไอแซคสันเป็นคนดูแลเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของข้อมูลที่เจาะลึกอย่างแน่นอนครับ แน่นอนหนังจากชีวิตจริงของคนในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ได้สร้างในแนวเล่าเรื่องราวทั้งชีวิตเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วครับ แต่จะเป็นการเน้นจุดสำคัญ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ที่น่าสนใจที่เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของบุคคลนั้นๆครับ อย่างที่บอกไปแหละครับสำหรับ Elon Musk เนี่ยต้องยอมรับว่าแกเป็นคนที่มีชีวิตน่าสนใจในหลาย ๆ จุดครับ ทั้งชีวิตก่อนจะมีชื่อเสียง ตั้งแต่การเกิดที่แอฟริกา แล้วก็ย้ายมาอยู่แคนาดา การริเริ่มทำธุรกิจใหม่ ๆ หรือกระทั่งข่าวเรื่องความสัมพันธ์ต่าง ๆ เกี่ยวกับดาราดังอย่างแอมเบอร์เฮิร์ดรวมไปถึงความสัมพันธ์กับกราม นักร้องดาราชาวแคนาดา ที่รักรักเลิกเลิกกับ Elon Musk หลายรอบครับ แล้วก็มีลูกด้วยกัน 3 คนครับ ซึ่งเรื่องลูกของ Elon Musk จริงๆก็น่าสนใจครับ เพราะเจ้าตัวมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นๆด้วยครับ รวมทั้งหมดทายาท Elon Musk ตอนนี้ 11 คนเข้าไปแล้วครับ เมื่อมีโปรเจกต์หนังเกี่ยวกับ Elon Musk เปิดออกมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่แฟนหนังชีวประวัติจะต้องถามตามมาก็คือ แล้วใครจะรับบทเป็นมหาเศรษฐี Elon Musk ชื่อของนักแสดงมากฝีมือหลายๆ คนก็โผล่ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนเบล จิมมี่เฟลลอน จอห์นแฮม เจเรมี่สตรอง ไปจนถึงเรมี่มาเล็กซ์ครับ หรือกระทั่งมีคนบอกนะครับว่าจะไปคิดเรื่องดาราให้มันยากเย็นทำไม เอา Elon Musk ตัวจริงแสดงไปเลย เหมือนที่เจ้าตัวเคยเป็นนักแสดงรับเชิญในหนังเรื่อง Big Bang Theory Iron Man รวมถึงไปร่วมรายการ Saturday Night Live มาก่อนครับ หรือบางความเห็นก็ไปไกลถึงว่าถ้าจะสร้างหนังเกี่ยวกับ Elon Musk อาจจะสร้างตัวละคร Elon Musk โดยการใช้ AI generate ขึ้นมาก็เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจดีครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ที่แน่ ๆ ตอนนี้เนี่ยก็คือ Elon Musk ดูจะสนับสนุนโปรเจกต์นี้ด้วยการ repost ข่าว แล้วก็แสดงความเห็นว่าดีใจมาก ๆ ที่จะได้ Darren Aronofsky มากำกับครับ เพราะ Darren Aronofsky ก็ถือว่าเป็นสุดยอดผู้กำกับคนหนึ่งของยุคปัจจุบันครับ และนี่แหละครับ HOT ISSUE รู้นี่ยังเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ชีวประวัติของ Elon Musk เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้มาใหม่เมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมานำเสนอในรายการ HOT ISSUE รู้นี่ยังแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool.